สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มาอีกแล้วนะคะสำหรับช่องเอ๋เรือนทอ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วเอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการ เช่าหาบูชาพระมาแบ่งปันเนาะแล้วก็เบอร์นี้นะคะพี่ๆท่านใดที่สนใจจะบูชาวัตถุมงคล ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้เลย 0924360245 นะคะ หรือพี่ที่ไม่ได้เล่นไลน์ก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ 0924360245 นะคะ ก็มีมาแบ่งปันเพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ <coughs> รายการแรกนี้นะคะ อันนี้เป็นไม้มงคลแกะนะคะ รายการนี้นะคะเป็นไม้มงคลแกะนะคะ มีพอพานแล้วก็รันเลขไว้ 94ทำไมไม่เห็นแล้ว 9453 นะคะ 9453อันนี้ซองเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ซองเดิมเขาจะเป็นแบบนี้ ชุดพระแกะ กระดูช้าง <laughs> รุ่นหมานเงิน หมุนดวงนะคะ ปี 66 หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2566 นะคะ ที่ระลึกผ้าป่าสามัคคี ที่ระลึกผ้าป่าสร้างพระใหม่นะคะ ริมน้ำมูลนะคะ วัดเทพนิมิตรสาขาวัดผักขะนะคะ รายการนี้นะคะ รายการนี้แบ่งที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท มีปั๊มตามมาแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ภายในซองเนี่ยก็จะมี เชือกตะกรุดแบบนี้ด้วยนะคะ รายการนี้แบ่งที่ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาท รายการต่อไป ยังอยู่ที่ พระสมเด็จอยู่นะคะ รายการนี้เป็นเนื้อคกนะคะ เป็นเนื้อคก ใต้ฐานมีอุดแบบนี้ แล้วก็ข้างหลัง บรรจุพระ เขาเขียนไว้ว่าบรรจุพระ 805 นะคะ 805 นี่เลย พระสมเด็จบรรจุหัวใจนะคะ อันนี้เป็นเนื้อก้นคกนะคะ สร้าง 2,999 องค์เท่านั้นนะคะ รายการนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะคะ ธรรมอุทยานที่สวนสงแกปินะคะ รายการนี้แบ่งที่ 1,100 บาทนะคะ ออกปี 65 นะ ออกปี 65 พี่ๆท่านใดสนใจก็รีบทักกันเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าช้าหมดแน่นอน มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะ แล้วก็ รายการนี้นะคะ เป็น เจริญทรัพย์นะคะพระผงเจริญทรัพย์ ที่ระลึกงานบุญบูรพาจารย์นะคะวันที่10 สิงหา 2566 ทอดพระป่าสามัคคีวัดเจริญสัทธาราชนะคะที่จังหวัดสกลนครนะคะหลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะคะรายการนี้มาดูกันข้างหลังมีตะกรุดกี่ดอกนะคะ นี่เลยตะกรุด2ดอกนะคะจริงๆแล้วเอ๋ มีเป็นซีนเดิม เนี่ย650 บาทนะคะ650 บาทแต่อันนี้พิเศษหน่อย มีตะกรุด2ดอกนะคะอันนี้เอ๋ขอที่800 บาทนะคะ800 บาท พี่ๆท่านใดสนใจจะปิดองค์ละ800ก็แจ้งมาได้เลยนะคะหรือจะเอาไปลุ้นเองนะคะเอาไปลุ้นเอง ไปลุ้นเนื้อลุ้นตะกรุดลุ้นว่าจะทาทองไหมนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะสวยมากเลยพี่องค์จริงสวยมากๆเลย รายการต่อไป รายการต่อไปนะคะไปที่ นั่งเมฆนะคะมีมาแบ่งแต่ราคาขอขยับนิดนึงนะคะขอขยับนิดนึงเพราะว่า ได้ราคามาสูงกว่าเดิมนะคะ นั่งเมฆ รายการนี้แบ่งที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทมี2เนื้อเลยนะคะมี2เนื้อเลย แล้วก็รายการต่อไป พระปิดตานะคะพระปิดตา รุ่นมหาลาภโภคทรัพย์นะคะเกี่ยวกับเมตตา ค้าขายเนาะ เมตตาค้าขาย นี่เลย ใครอยากได้อยากค้าขายดีนะคะเอาหลวงปู่ศิลานะคะไป ขึ้นคอเนาะขึ้นคอไว้เลย รายการนี้แบ่งที่ 2,340 บาทนะคะ 2,340 บาทเท่านั้น รายการนี้ยังมีแบ่งนะคะ นี่เลยเศรษฐีอีสานนะคะเศรษฐีอีสาน โอ้โหเหรียญนี้สุดยอดมากนะคะ หลวงปู่ มีโอกาสได้เข้าไปร่วมพุทธาภิเษกนะคะที่พระธาตุนะคะไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะพระธาตุนะคะพระที่จะเข้าไปร่วมพิเศษร่วมปลุกเสกนะคะขออภัยด้วยร่วมปลุกเสกนะคะจะต้องมีใบอนุญาตเท่านั้นนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่มหาศิลาด้วยนะคะ ที่มีโอกาสได้เข้าไปเนาะ สวยมาก เหรียญจริงสวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้แบ่งที่890 บาทนะคะ890 บาท มีแบ่งให้2เนื้อนะคะ มีแบ่งให้2เนื้อ เนื้อนี้990 บาทนะคะ สวยมากพี่ ดูนะคะ สวยมากๆเลย ยิ่งเหรียญจริงยิ่งโอ้โห ลุ้งขึ้นเลย สวยมากๆ990 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มี กำไรมาแบ่งปันกันนะคะ มีกำไร อันนี้สังเกตดูนะคะว่า เกือบเต็มสายเลยนะคะ เกือบเต็มสายเลย แบบนี้350 บาทนะคะ แบ่งบูชา350 บาท เป็นรุ่นที่ไม่เต็มแบบนี้นะคะ หมดไปแล้ว250 บาท แต่ว่าหมดเกลี้ยงเลยนะคะ ตอนนี้มีแบบนี้มานะคะ ได้รุ่นนี้มา เนาะ ได้มาแบบนี้350 บาทนะคะ อันนี้เป็นแบบสวม แล้วก็อันนี้เป็นแบบเชือกรูดได้นะคะ ปรับได้ นะคะ แล้วก็มี แหวนบ่วงนาคบาท นะคะ กินไม่หมด กินไม่หมดนะคะ นี่เลย ใครอยากมีอยู่มีกินตลอดไป บูชาบ่วงนาคบาทไปนะคะ นี่เลยเมตตาค้าขาย แล้วก็มีกินไม่หมดเนาะ รายการนี้แบ่งที่ 1,000 กับอีก50 บาทนะคะ 1,000 กับอีก50 บาท แล้วก็มีเสมาเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะคะ เหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ รายการนี้เป็น เนื้อฝาบาท ใช่ไหม เขาน่าจะเรียกเนื้อฝาบาทเนาะ ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องเนื้อนะคะ แต่ว่า หามาแบ่งให้พี่ๆได้ <laughs> อาศัยไปเช่าที่วัดเนาะ จะได้ชัวร์ รายการนี้นะคะ แบ่งที่ 2,690 บาทนะคะ 2,690 บาท แล้วก็มีเนื้อนี้เลย ทองแดงนะคะ เนื้อทองแดง ทองแดงนี้แบ่ง 2,450 บาทนะคะ รายการนี้ออกเมื่อปี 2564 เนาะ ออกที่สวนสงแกเปะนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาด นี่เลย เนื้อนี้ก็สวย เนื้อนี้ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ ชอบคนละแบบเนาะ สวยคนละแบบ แล้วก็ เอมีเสมา ไม่ใช่เสมาสิ เหรียญคล้ายๆเหรียญของหลวงพ่อกวยนะคะเหรียญเทวาพิทักษ์เหรียญโล่นะคะ เหรียญโล่เหรียญโล่ รายการนี้เป็นเนื้อฝาบาทซึ่งอยู่ในชุดทองคำด้วยนะคะ ตอกนำฤกษ์ตรงนี้นะคะตอกนำฤกษ์ รายการนี้แบ่งที่ 2,500 บาทนะคะตอกนำฤกษ์ด้วยนะคะพิเศษนิดนึง นะคะตอกนำฤกษ์อันนี้อยู่ในชุดทองคำมีพี่ถามเข้ามาว่าชุดทองคำกับทองฝาบาทธรรมดาต่างกันยังไงนะคะแตกต่างกันตรงตอกนำฤกษ์เนาะ ถ้าฝาบาทจะไม่มีตอกนำฤกษ์นะ อันนี้เป็นซีลเดิมเอ๋ยังไม่ได้แกะนะคะ 2,400 บาทอันนี้ไม่มีตอกนำฤกษ์นะคะ วันนี้มากระสายฝนเลย เสียงฟ้า คำราม <laughs> แล้วก็รายการนี้นะคะรายการนี้เป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุด ตัดโคตรเซียน3นะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องเมตตาค้าขายเนาะใครที่กำลังโชคลาภเมตตาค้าขายแล้วก็เปิดหน้าร้าน หรือค้าขายออนไลน์นะคะตะกรุดดอกนี้เลย 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาท วันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีมาเพิ่มก็จะมาทำคลิปเพิ่มให้อีกนะคะ วันนี้ก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมนี่เลยสำคัญมาก 0924360245 นะคะ ช่องทางที่จะบูชาวัตถุมงคลได้เนาะโทรเข้ามาหรือแอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์นะคะชื่อไลน์จะเป็นชื่อสุรัตน์ นะคะทักไลน์กันเข้ามาได้เลยเนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะวันนี้เอ๋เรือนทอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ